สวัสดีครับ กลับมาพบกับมิ้นแอนด์โมโซล่าเซลล์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่ล่าสุดมานำเสนอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหลอดตุ้มโซล่าเซลล์รุ่น 120 วัตต์และ 200 วัตต์นะครับ ยี่ห้อออสไลท์นะครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมฟอสเฟตนะครับ 32650 ดีกว่ารุ่นเก่านะครับ ให้ความสว่างยาวนานถึงเช้านะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับก็จะมีตัวหลอดไฟนะครับรุ่น 120 วัตต์นะครับแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ 12,000 มิลลิแอมป์นะครับ รีโมทควบคุมการทำงานนะครับ สายชาร์จ USB สำหรับชาร์จไฟบ้านนะครับ ฐานรีโมท น็อตและพุกนะครับสำหรับยึดแผงโซลาร์เซลล์ อุปกรณ์เหมือนกันนะครับทั้งสองรุ่น ส่วนรุ่น 200 วัตต์นะครับ ความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ 15,000 มิลลิแอมป์นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตเหมือนกันนะครับ ให้ความสว่างถึงเช้าทั้ง 2 รุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ของรุ่น 120 วัตต์นะครับ สเปคแผงนะครับ ให้กำลัง 6 โวลต์ 15 วัตต์นะครับ ขนาดของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ 29 คูณ 35 เซนติเมตรนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแผงของรุ่น 200 วัตต์นะครับ สเปคแผงนะครับ 6 โวลต์ 18 วัตต์ ขนาดแผงโซลาร์เซลล์ 35 คูณ 35 เซนนะครับ แผงขนาดใหญ่ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ชาร์จแสงแดดประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่เต็ม วิธีการใช้งานง่ายมากนะครับ ปุ่มบนสุดนะครับเป็นปุ่ม auto ส่วนตัวนี้เป็นปุ่ม on off อันนี้คือตั้งเวลานะครับ 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงให้ไฟทำงานนะครับ หลังจากนั้นไฟก็จะดับนะครับ 2 ปุ่มด้านล่างนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มลดความสว่างนะครับ กด on 1ครั้งนะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ ปิดเปิดได้ตามต้องการนะครับ ถ้าลูกค้าจะให้หลอดไฟทำงานอัตโนมัตินะครับ ให้กดปุ่ม auto นะครับ ตอนนี้ผมกด auto แล้วไฟดับนะครับ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์กำลังทำการชาร์จอยู่นะครับ เปรียบเสมือนเวลากลางวันนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดแผงโซลาร์เซลล์นะครับให้มืด ตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์มืดนะครับ เปรียบเสมือนเวลากลางคืน ถ้าแผงโซลาร์เซลล์โดนแสงอาทิตย์นะครับ หลอดก็จะดับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวความสว่างในตอนกลางคืนกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับ ขอบคุณมากครับ